700 บาทครับเพื่อน700 บาทนะครับ สภาพก็คือนะครับแบงค์20โทมัสโบราณนะครับคุดเขียวหลังแดงคุดเขียวหลังแดงแบบนี้เลยนะครับ ลายน้ำนะครับเพื่อนเห็นไหมครับลายน้ำนะครับ เส้นไมโครฟิล์ม ชัดลายน้ำชัดไมโครฟิล์มชัดนะครับ สภาพ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หาได้ยากมากๆ และมีน้อยสุดๆในร้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ รีบเขียนราคากันก่อนเลยนะครับ700 บาทนะครับ700 บาทนะครับ เพื่อนๆบอกว่าแล้วจะสั่งยังไงใช่ไหมครับ สั่งก็คือคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ บอกว่านะครับแบงค์20 ก็คือ B20 นั่นเองนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ว่า B20 นะครับร9นะครับ R9 นั่นเองนะครับ เพื่อนๆพิมพ์แค่นี้นะ แต่อย่าลืมระบุจำนวนมาด้วยว่าเท่ากับ 1 ใบอย่างเงี้ยครับ ระบุมาด้วยว่าเท่ากับ 1 ใบก็คือ B20 R9 เท่ากับ 1 ใบแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการสั่งนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ ทักแชทเพิ่มเพื่อนกันมาด้วยนะครับ หรือสุดท้ายนะครับ ถ้าทำไม่เป็นจริงๆ ก็ง่ายสุดๆเลยนะครับ ก็ 093 นี่แหละครับ 601 นี่แหละครับ แล้วก็ 7 เท่านี้แหละครับ ก็สามารถติดต่อกันได้แล้วครับ ใบละ 700 บาทครับ